เกิดว่าย้อนกลับไปอาจจะไม่ได้ซื้อมา หลากหลายมากๆเลยตามที่เห็นอยู่ตรงนี้มะม๊าคิดว่ามาคือเป็นช้อนวัดอุณหภูมิได้เขาให้มาสองอันชอบมากกอไก่ล้านตัว มะม๊าบอบอขอรีวิว สวัสดีค่ะพบกับรายการใหม่ของช่อง Family B Journey ก็คือ มะม๊าบอบอขอรีวิว เย้ พาบิลบอร์ดมารีวิวด้วยนะวันนี้ อี พี แรกนะคะมะม๊าจะมารีวิวช้อนกินข้าวของทารกค่ะในวัยที่ลูกเราต้องการอาหารเสริมแล้วนะคะจริงๆพ่อแม่ก็คงจะซื้อ prop หลากหลายมากๆเลยทั้งแบบ อู้จานข้าวชามข้าวช้อนใดๆนะคะมาก็เป็นคนหนึ่งที่ซื้อมาหลากหลายมากๆเลยตามที่เห็นอยู่ตรงนี้มะม๊าคิดว่ามะม๊าก็สงสัยนะคะว่าเนี่ยเราต้องมีช้อนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าอันไหนมันใช้แล้วรู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ก็พาบิลบอร์ดไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเรารีบเลยดีกว่าไอเทมแรกเลยนะคะของที่มะม๊าซื้อมา อันแรกเลยที่คิดว่าแม่ๆทุกคนเนี่ยก็เล็งอยู่เหมือนกันนะของ Olababy ก็คือจะมีความพิเศษที่ชามเขาอ่ะจะยืดได้หดได้ ถามว่าทำไมเผื่อเวลาแม่ๆใส่อาหารลงไปนึ่งนะคะแล้วก็เขาก็จะมีฐานนี้วางบนซึ้งนึ่งหรือว่าวางในหม้อนึ่งได้เลยขอบๆเนี้ยไว้ปาดอาหารได้นะคะเป็นซิลิโคนแบบนิ่มๆๆๆๆๆๆอย่างนี้เลย มาพูดในส่วนของช้อน ช้อนเนี่ยเขาจะให้มาสองอันค่ะอันแรกเนี่ยก็คือสำหรับ เวลาแม่ๆป้อนเขาให้ใช้ช้อนยาวมีด้ามยาวอย่างนี้เนาะตักป้อนซึ่งตัวซิลิโคนตัวนี้ค่ะจะมีความแบบบางเฉียบมากๆเลยไว้เวลาแบบป้อนเสร็จเราปาดได้มาม่าใช้ตั้งแต่แบบบิลบอร์ดเริ่มกินข้าวประมาณห้าเดือนครึ่งอืมมาเรื่อยๆเลยนะเป็นเปลี่ยนอะไรเงี้ยช่วงหลังๆเองนะคะก็คือ ชอบนะคะตรงที่ว่าบางทีอะตอนเด็กๆลูกเราแบบปิดปากไม่เปิดปากก็คือสามารถใช้ช้อนซิลิโคนเนี้ย แหย่ๆง้างๆได้ไม่มีผลกับเหงือกและฟันของเขาที่กำลังจะขึ้นส่วนตัวช้อนสั้นอันเนี้ยทางแบรนด์เขาบอกว่าให้สำหรับเด็กเนี่ยไว้ถือหัดกินเองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งหม่าม้าก็เคยลองให้บิลบอร์ดอะใช้ตัวช้อนนี้เล่นๆแต่ว่าผลลัพธ์ก็คือแทงเข้าไปในปากแล้วก็อ้วกออกมาหมดเลยมื้อนั้นแม่ๆจะเข้าใจว่าการที่ให้ลูกกินข้าวเนี่ยมันเศร้ามากถ้าเขาอ้วกออกมาหมดกว่าจะแบบหมดชามนั้นมาก็เลยไม่ได้ให้บิลบอร์ดใช้อันนี้อีกเลยแต่ว่ามีการเอาช้อนอันเนี้ย มาลองป้อนดูเหมือนกันแต่พอป้อนแล้วอ่ะมาม่ารู้สึกว่าเอ้ยตัวข้าวหรืออะไรเงี้ยค่ะมันจะมาเปื้อน ตรงด้ามช้อนนะเนาะมันก็ทำให้เลอะเทอะไปหมดเลย ก็เลยใช้ช้อนยาวป้อนมาตลอดนะคะ อันนี้ของ Olababy อันที่สองค่ะที่มาไปตำมา จริงๆไม่ได้ตั้งใจตำนะอันเนี้ยก็คือของ Marcus and Marcus มาม่าอยากซื้อ bib ของ Marcus ที่เป็นแบบสัตว์ต่างๆ สีแดงสีอะไร แล้วหมาก็ซื้อ bib สีแดงมา ซื้อชามมาด้วยดีกว่าเผื่อใส่ผลไม้ใดๆ ให้บิลบอร์ด ตรงก้นชามตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำไว้บดได้ เหมือนใส่ผลไม้ลงไปอะโวคาโด แก้วมังกร แล้วก็บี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 แล้วค่อยป้อนให้เขากินได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้แบบนั้นอยู่นะคะ มาถึงในรูปแบบของช้อน ช้อนเนี่ยก็คือจริงๆคล้ายๆกับ Olababy เลยก็คือเป็นช้อนด้ามยาวไว้ป้อน แต่ว่าต่างกันที่ซิลิโคนนะคะ จะมีความแข็งกว่า แข็งมากๆเลยตรงด้ามนะคะ ส่วนตรงปลายเนี่ยนิ่มอยู่ แต่นิ่มไม่เท่าโอลานะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะมีความหนากว่านิดนึง พอบิลบอร์ดขยับขึ้นมาประมาณ หกเจ็ด เดือน หก เดือนกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ มามาเปลี่ยนมาใช้ช้อนอันเนี้ย เพราะว่ามีการแบบยื้อแย่งเย่รูนู้นรูนี้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าปาดเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักมากกว่านะคะ ทั้งสองตัวทั้งโอลาแล้วก็ทั้งตัว Marcus and Marcus เนี่ยเป็นซิลิโคน เวลาทำความสะอาดก็ล้างด้วยน้ำยาล้างจานของเด็ก แล้วก็เอาเข้าเครื่อง ยู วี ทั้งคู่เลย อันนี้มามาอ่านคู่มือแล้วว่าสามารถอบ ยู วี ได้ อันถัดไปก็คือช้อนหัดทานของนำนำ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปอาจจะไม่ได้ซื้อมา แต่ตอนนั้นคือ
ลูกเพิ่งกำลังจะกินข้าวก็คือเห่อ
ซื้อตัวนี้มาราคาเอาเรื่องเหมือนกันค่ะ เป็นช้อนสองอันไว้สำหรับเด็กแบบฝึกทาน ช้อนตัวนี้ถ้าแม่แม่ดูนะ มันจะมีความตะปุ่มตะป่ำเป็นแบบร่องๆนิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็น first step ให้เด็กตักกิน มันก็จะตักขึ้นมาได้ติดช้อนมานิดๆหน่อยๆ เป็นปริมาณไม่มาก แต่ถ้าเกิดเป็นแม่สายบดป้อนอ่ะ พอเหมือนเราตักป้อนอ่ะ อันเนี้ยไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าปริมาณที่มันติดขึ้นมาน้อยมากๆเลย มาม่าก็ให้บิลบอร์ดถือเล่น เพราะว่าหนึ่งก็คือช้อนมันค่อนข้างสั้น เขาก็มีโอกาสที่จะแทงเข้าไปไม่ได้ลึกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นซิลิโคนหุ้ม มันก็จะนิ่มๆ เวลาเขามันเคี่ยวเนี่ยเขาก็กัดได้ ส่วนอีกอันนึงที่เป็น step ทูเนี่ย ช้อนจะเป็นร่องๆค่ะ เหมือนเผื่อตักข้าวเป็นเม็ดๆ อันนี้มาม่าคิดเองนะ เผื่อตักข้าวเป็นเม็ดๆ สามารถตักในปริมาณที่เด็กเอ่อกินได้ หรือว่าเด็กเพิ่งหัดทานอะไรเงี้ยค่ะ เป็นปริมาณที่ไม่มาก ไม่ติดคอนะคะ อันนี้ก็คือของนำนำแม่สนใจแบบฝึกให้ลูกทานก็ไปตำได้ อันถัดไปไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้แถม Oonew แถมมากับตัวเครื่องปั่นนึ่ง MasterChef คือเป็นช้อนวัดอุณหภูมิได้ เขาให้มาสองอัน สีเขียวกับสีขาว จริงๆเหมือนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าช้อนตัวเนี้ยเป็นช้อนพลาสติกทั้งอันเลย มาม่าจะใช้เวลาออกไปข้างนอก ไปทริปไปต่างจังหวัดนะก็จะเอาช้อนตัวนี้ไป เพราะว่าบางทีเรารีบอุ่นอาหารให้ลูก อันเนี้ยจะสามารถวัดอุณหภูมิได้ เอาช้อนจิ้มลงไปในอาหารเนี่ยถ้าเกิดมันร้อนเกินไปอ่ะตรงสีแดงเนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนเป็นสีขาว ก็คือยังให้ลูกทานไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนกลับมาเป็นสีแดงหรือว่าเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือโอเคเป็นอุณหภูมิที่สามารถให้เบบีของเราอ่ะกินได้แล้วอันนี้หมาก็จะชอบพกออกไปข้างนอกมันเป็นช้อนพลาสติกมามาเพิ่งมาเริ่มใช้ประมาณช่วงบิลบอร์ดเจ็ดเดือนกว่าๆรู้สึกว่าโอเคตักได้เป็นคำดีเหมือนกัน อันสุดท้ายแต่ยังไม่สุดท้ายท้ายสุด โอเคพูดอะไรเนี่ยโอ้ยงง โอเคอันนี้ของ Pigeon ค่ะ จะบอกว่าได้มาประมาณเดือนกว่าๆแต่ว่าชอบมากกไก่ล้านตัวเป็นเหมือนคล้ายชุด travel set นะคะมันคือเอาช้อนปักไปที่ฝาอย่างนี้ แล้วก็เก็บ ปึ๊บ เสร็จไว้เอาออกไปข้างนอกก็ได้แต่ทุกวันนี้มามาใช้ช้อนเนี้ย กับการกินข้าวของบิวบอร์ดทุกๆมื้อเลยบอกถึงชามก่อนชามเนี่ยมีสองหลุมเนาะเป็นชามปึ๊บสามารถตักจากรูใหญ่เนี่ยมาวางไว้ที่รูเล็กแล้วก็บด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 ได้เพราะว่าตรงนี้ค่ะจะมี texture เป็นแบบ ขรุขระขรุขระนิดนึง ช้อนเขาตรงนี้ก็จะมีความขรุขระทำให้เราบี้บดอาหารได้ส่วนของช้อนที่หม่าม้าบอกว่า in love มากๆตอนเนี้ยเพราะว่า เออไม่รู้เพราะว่าทำไมอ่ะจริงๆอ่ะหม่าม้าเป็นความแบบ ติดความน่ารักสีสันสดใสตามสไตล์แม่เยอะๆนิดนึงเหมือนกันอันนี้เป็นช้อนสีขาวธรรมดาเลยเป็นช้อนพลาสติกทั้งอัน แต่ว่าพอลองได้ใช้แล้วลองป้อนแล้วมันรู้สึกดีๆอ่ะมันรู้สึกแบบ ตักก็พอดีเป็นเขาจะมีความโค้งตรงนี้ค่ะเป็นเชฟโค้งตรงนี้ใช่ไหมตักมาเนี่ยปริมาณอาหารที่ขึ้นติดช้อนมาเนี่ยกำลังดีพอป้อนเสร็จเด็กกินก็จะมีความเลอะเทอะตรงรอบๆปากปาดเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันพอดีมาก รู้สึกว่าพอบิวบอร์ดใช้ช้อนอันเนี้ย ทานแล้วไม่หก เลอะเทอะใส่บิ๊บใส่คออะไรเงี้ยดีขึ้นมากสังเกตว่าเวลาหม่าม้าปาดอ่ะมันปาดได้ถึงตรงสันนี้เลยนะแม่ๆคือไม่ใช่แค่แบบใช้ช้อนแล้วปาดแค่ช้อนอะไรเงี้ยค่ะมันปาดเนียนกริบอ่ะเหมือนแบบปากบิวบอร์ดไม่เคยทานอะไรมาเลยแบบนั้นเลย feel นั้นก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยชอบตัวนี้มากๆเลย อุ๊ยได้ยินเสียงเด็กไหม แถมนิดนึงค่ะก็คือตัว Marcus and Marcus ที่หม่าม้าซื้อมาตั้งแต่ก่อนบิลบอร์ดเกิดก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆ travel set เหมือนกันตอนแรกค่ะมันจะมาเป็นในลักษณะที่กรวยสุญญากาศไว้จุกน้ำนม ประมาณนั้นเสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาผ่านไปมันก็สามารถกลายร่างเป็นจุกนมได้ก็คือเปลี่ยนจุกตรงนี้ เป็นจุกนมดูดแล้วก็ตอนนี้มันกลายร่างมาเป็นแบบ คล้ายๆช้อนป้อนอาหารนี่อันนี้เอาให้ดูซิลิโคนเขานิ่มๆมากๆเลย นิ่มแบบชนิดที่ว่าลูกต้องอ้าปากอ่ะอันเนี้ยง้างกับลูกปากลูกไม่ได้นะคะนิ่มๆมากๆแล้วก็เราใส่อาหารลงไปในขวดนี้ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา แล้วเราก็บีบแล้วก็ป้อน เหมาะกับเด็กแบบเริ่มหัดทานมากๆนะคะ คืออาหารเนี่ยความละเอียดอะต้องแบบค่อนข้างละเอียดเลยแบบเหลวนิดนึงแหละ เพราะว่ารูที่ออกมาเนี่ยตรงเนี้ยมันเล็กมาก ถ้าเกิดแม่แบบปั่นข้นหนืดหรือว่าเริ่มหยาบแล้วเนี่ย อันนี้จะไม่เหมาะแล้ว เพราะว่า บีบไม่ออก ไปข้างนอกกรอกอาหารใส่อันนี้บีบป้อนได้เลย จริงๆอะในเซตอะมันจะมีแบบเนี้ยสองขวด ขวดนึงเป็นจุกอ่ะไว้ใส่น้ำอีกขวดนึงแบบไว้ป้อนอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ วันนี้ไม่รู้เยอะน้อยยังไง ถ้าเกิดแม่ๆคนไหนมีไอเทมแนะนำอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะคะ มาแนะนำไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ หม่าม้าจะได้ไปลองตามดูนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าใครชมมาถึงตรงนี้ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Family B Journeys.